หอยขม หรือภาษาอีสานเรียกว่าหอยจุ๊บ นิยมนำมาประกอบอาหาร เช่น แกงอ่อมหอยขม หรือแกงคั่วหอยขม และอื่นๆอีกมากมาย พบได้ทั่วไปในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันเริ่มหากินยากและราคาค่อนข้างสูง จึงนำมาเพาะเลี้ยงไว้กินเอง และขายเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. แม่พันธุ์หอยขม 2. ทางมะพร้าว 3. ใบตองแห้ง 4. ถุงตาข่าย 5. แท่งสำหรับให้อาหาร นำทางมะพร้าวใส่ลงในถุงตาข่าย จากนั้นนำใบตองกล้วยแห้งใส่ลงไปด้วยค่ะ เลือกพันธุ์หอยนะคะ 30 ตัว ใส่ลงไปในถุงตาข่ายค่ะ จากนั้นนะคะ มัดปากถุงค่ะ นำท่อให้อาหารใส่ลงไป เพื่อเวลาให้อาหารจะได้ไม่ต้องแกะปากถุงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำถุงตาข่ายไปแขวนไว้ที่ราวค่ะ โดยเราจะแขวนเหนือระดับน้ำนะคะ ไม่ให้ถุงตาข่ายจมลงไปทั้งหมดค่ะ เลี้ยงไว้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็สามารถเก็บขายได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณเกษตรกรเอี่ยมพรศรีทนนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ